อ่าครับพ่อแม่พี่น้องครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเนาะก็อยู่กับนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ MF สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับรถคันนี้ก็อายุสามปีครับพ่อแม่พี่น้องใส่งานมาแล้วสามปีขนาดแปดสิบห้าแรงม้าครับลูกค้ามา service ครับพ่อแม่พี่น้องครับมือนี้นะครับมา service เปลี่ยนคลัตช์ครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะเดี๋ยวพามาเบิ่งครับกะ สร้างก็ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับตัดท่อนออกมาแล้วนะครับ ระบบภายในนะครับเบิ่งนะครับข้างในมัน นะครับเป็นคลัตช์แห้งแผ่นเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอันนี้ในห้องนะครับในห้องคลัตช์นะครับ ห้องคลัตช์นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับแผ่นคลัตช์กับ flywheel นะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะนี่เป็นแผ่นคลัตช์กับซุ้มคลัตช์นะครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่ผมให้เบิ่งตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับ ว่าอย่างที่บอกว่ามันคล้ายกับรถยนต์เลยนะครับคล้ายกับ อ่าซุ้มคลัตช์ของรถยนต์เลยนะครับ อ่า เห็นป่ะครับนี่อันนี้เบิร์ดละครับนี่หมื่นเบิร์ดละครับอันนี้หมื่นเบิร์ดละ นะครับแผ่นคลัตช์ตัวนี้ใส่ของยี่ห้อ แอล ยู เค นะครับเห็นป่ะครับเนี่ย ซื้อเทียบกับรถยนต์รถสิบล้อได้เบิร์ดครับหาเทียบว่าแต่แม่งมีขนาดซ้ำกันนะครับใส่น้ำกันได้ นะครับตัวนี้ซุ้มนะครับ ซุ้มมันกับมีหวีนะครับมีหวีเนาะ อ่า นี่ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งไฟวิวครับพ่อแม่พี่น้อง ครับตัวนี้ไฟวิวนะครับ ก็โดยส่วนหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องคันตัดทอนกับทางบริษัทเฮานะครับเนาะ สร้างเฮากับสีแนะนำนะครับว่าให้กึ่งนะครับทำงานกึ่ง ไฟวิวนะครับ กับกึ่งซุ่มพร้อมนะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นรอยเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ก็คือว่าบอกตรงๆก็คือว่าบ่ได้อยากเงินได้เงินลูกค้าเพิ่มนะครับแต่หมายถึงว่านะครับ ไหนๆมันลือออกมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ พอจุดใดที่บ่เรียบร้อยนะครับห้างเฮาก็จะต้องแนะนำลูกค้านะครับ บ่อยากให้ลูกค้าเสียเงินหลายต่อนะครับเสียหน่อยเสียมากเสียยากเสียง่ายครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลือออกมาแล้วนะครับเปลี่ยน แผ่นคลัตช์แล้วกับตรวจเช็คอุปกรณ์อื่นๆนะครับว่าใส่งานได้หรือใส่งานบ่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อ่า ก็นะครับถ้ามันซึกจังซี่นะครับมันมีรอยกลิ่นจังซี่ครับ ก็แนะนำนะครับแนะนำให้ลูกค้านะครับ ต้องกึ่งนะครับเฮาก็สิไปเขาลงกึ่งให้นะครับให้มันเรียบนะครับหรืออย่างตัวนี้ตัวไฟวิวตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยอ่ามันก็เป็นร่องนะครับ เพราะมันเป็นร่องนะครับหนึ่งคือเกิดเสียงดังนะครับสองการทำงานนะครับ อาจจะสะดุดนะครับมีจังหวะสะดุดนะครับหรือการกินนะครับการกินนาคัดแผ่นคัด บอสม่ำเสมอนะครับส่งผลให้การทำงานในระยะยาวนี่มีปัญหาได้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนหลายถ้าเฮานะครับตัดท่อนออกมาแล้วนะครับทำการ service นะครับเรื่องของระบบคลัตช์ แผ่นคลัตช์นะครับเฮาก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับ มีการกึ่งนะครับกึ่งให้เรียบร้อยนะครับกึ่งให้เรียบร้อยนะครับก็คือ จะได้นะครับจบที่เดียวครับพ่อแม่พี่น้องจบงานครั้งเดียวนะครับจบงานครั้งเดียว อ่ะปิ้นขึ้นมาให้เบิ่งโอ้ขี้ผงขัด เยอะแยะไปหมดเลยอ่านี่ครับซุ้มคลัตช์นะครับ เหมือนของรถยนต์ไหมครับอ่าเหมือนของรถยนต์รถสิบล้อเลยนะครับตัวนี้นะครับ เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ อ่านะครับเคล็ดลับความนิ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับคลัตช์นิ่มคลัตช์ลื่น โมเมนต์คลัตช์หมื่นครับคลัตช์นิ่มคลัตช์ ดีนะครับเข้าเกียร์ได้ไหลลื่นนะครับก็ต้อง แมสซี่ เฟอร์กูสัน เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์แปด นี่แหละครับ ตระกูล Global Series ตัวนี้นะครับจวดๆเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะ พามาเบิ่งส่วนอื่นกันต่อนะครับ นี่ครับเวลานะครับในการตัดท่อนนะครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศดีดีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ฝนตก ครับฝนตกนะครับช่างก็ทำงานช่างทีมหนึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ร้านครับตัวนี้ นะพามาเบิ่งอีกรอบครับ อ่าระบบนะครับตัวนี้ก็ต้องล่างนะครับเราก็จะทำการล่างอีกรอบนึงนะครับเพื่อเอา เศษฟงฝุ่นฝุ่นบ่ฝุ่นผงนะครับออกนะครับ อ่าตัวนี้ก็ตรวจเช็คนะครับมีการรั่วซึมอย่างบ่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะ อ่ะกะ สมมาพักกวนครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับการตัดนะครับท่อนนะครับเปลี่ยนคลัตช์นะครับของ เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ กาตัวนี้ราคากับประมาณ หมื่นกว่าบาทครับพ่อแม่น้องนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับค่า service ในรอบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ ก็ต้องเบิ่งก่อนนี่ครับว่ามันมีจุดใดที่ลูกค้าจะให้เพิ่มบ่นะครับพอส่วนหลายเขาก็จะเสนอราคารอบเดียวครับพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ผู้ลูกค้าเนี่ยมาเบิ่งก่อนนะครับว่าโอเครถของท่านเป็นจังซี่จังซี่เขาจะเสนอว่า รายการประมาณนี้นะครับเฮ็ดแล้วจังจบครับบ่ซั่นก็สิล่ามไปหน้านะครับเนาะเขาก็จะแนะนำนะครับลูกค้าบ่ซ่อมบ่เป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้องนะครับธรรมดาครับธรรมดานะครับแต่ว่าเราจะเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะครับบ่ บ่โขกบ่ขูดรีดครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเฮ็ดตามงานตาม job ไปนะครับ นำเสนอสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าไปนะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับการตัดท่อนนะครับเปลี่ยนคลัตช์นะครับของ เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์แปด Global Series ครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ฝากไว้ครับพ่อแม่พี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ